รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ เสาร์บ่ายสบายๆครับ วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ ดูท้องฟ้าสิครับ เราได้ผ่านพายุฝน ที่ ผมก็นำกันเป็นเดือนนะครับหลายๆอาทิตย์ หลายๆลูกเข้ามานะครับ วันนี้ เป็นวันที่สวยสุดวันหนึ่งครับดูท้องฟ้าสายลมแสงแดดนะครับ นี่คือสวรรค์ครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยรากของคำว่า paradise นะครับ paradiso เนี่ยนะครับก็คือสวนสวรรค์ที่มีกำแพงล้อมรอบนะครับ กำแพงต้นไม้ครับที่นี่ที่เขาใหญ่ครับ เป็นโอโซนอันดับ 7ของโลกครับที่นี่ อทั้ง5ครบนะครับอากาศที่ยอดเยี่ยม เหนือคำบรรยายครับถ้าต้องอยู่ที่นี่ครับถ้าจะรู้ว่ายอดเยี่ยมยังไงนะครับโอโซนสวยใจเต็มปอดนะครับที่นี่ไม่มีโควิด -19 ครับ โควิด -19 มีคนติดเชื้อไปแล้วกว่า50ล้านคนทั่วโลกครับ การห้ามตกครับ Second wave กำลังจะมานะครับเชื่อก็ไม่เชื่อครับโควิด -19 เนี่ย ก็ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ สอบตกประธานาธิบดีนะครับเพราะความไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จะควบคุม โรคระบาด ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ครับผมนึกถึง Spanish flu ประมาณเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับก็มีคนตาย50ล้านคนก็ใกล้เคียงครับเพราะว่าทุกวันนี้คนตายน้อยเพราะว่าเรามีการแพทย์ที่เจริญก้าวหน้าแต่ว่าคนติดก็เยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ PM 2.5 ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอากาศนะครับ ฝุ่นพิษ เนี่ยครับอันตรายมากนะครับ เชื่อไหมครับว่ามีรายงานทางการแพทย์ว่า คุณแม่หลายคนเนี่ย ถึงขนาดต้องแท้งบุตรเลยนะครับหรือบุตร ที่โตขึ้นมาเนี่ยร่างกาย ไม่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับที่นี่ ใน5อเนี่ยคืออากาศที่ยอดเยี่ยม อากาศยอดเยี่ยมคืออะไรครับอารมณ์นะครับ ฟังเสียงน้ำสิฮะ เสียงน้ำพุน้ำตกนะครับ มวลดอกไม้ดอกกุหลาบนะฮะ Bird of Paradise นะครับ ดอกพุดดอกแก้ว งดงามเหลือเกินนะครับ บ้านเรือนของคนไทยเนี่ยเต็มไปด้วย สวนที่งดงามนะครับทั้งลำดวนทั้งพิกุลนะครับ ผมเพิ่ง ได้รับหนังสือดีมาเล่มหนึ่ง สวนหลวงร.9ครับผมเอาหนังสือนี้ให้สถาปนิกบอกว่าผมต้องการพืชพันธุ์ไม้ที่ปลูก สวนหลวงร.9เนี่ยอยู่ในชีวาแซงจูรี่ทั้งหมดนะครับ อากาศดีแล้วอารมณ์ดีแล้วออกกำลังกายครับ เย็นๆผมก็จะว่ายน้ำตรงนี้ครับ ว่ายน้ำมีจากุซี่ว่ายน้ำนะฮะเดินนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยเป็นหนึ่งใน Power Nine Power Nine คือพลังทั้ง9นะครับที่ทำให้คนมีอายุเฉลี่ยเกิน100 ปีนะครับ Natural Move ออกกำลังกายเดินนะครับว่ายน้ำวลีบำบัดนะครับอาหาร ที่นี่เรามี สวนผักออร์แกนิกครับ9 ไร่นะครับ อีกไม่นาน เราจะเกี่ยวข้าวแล้วครับตื่นเต้นครับ เราปลูกข้าววันแม่12 สิงหา เราเกี่ยวข้าววันพ่อ5 ธันวา เป็นข้าวที่อร่อยสุดในโลก นะครับเพราะเราเกี่ยววันพ่อนะครับ ประเทศเราเนี่ยเป็นสังคมการเกษตรนะครับเราอยู่บนวัฒนธรรมข้าววัฒนธรรมน้ำนะครับ เรา ข้าวปลาอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวาออร์แกนิก้าเนี่ยให้ทุกอย่างกับเรานะครับ สวน ที่นี่เป็นสวนสไตล์อังกฤษนะฮะผมเรียกว่าสวนนันทอุทยานชิสาลมนะครับ ถ้าท่านเดินดูสวนผมดีๆนะครับ เนี่ยครับ <laughs> กะเพราครับ หอมมากเลยในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นะฮะ กะเพรานี่เป็นพืชมงคลนะครับ หอมมากตอนที่ผมอยู่อังกฤษเนี่ย ผมฝันถึงข้าวผัดใบกะเพราฮะ ละเมอเลยครับ กะเพราไทยนี่สุดยอด กะเพราไข่ดาวนี่เป็นอะไรที่เหลือเชื่อครับ สุดท้ายอที่5คือ อายุรเวชครับ ที่นี่ครับ ที่นี่เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชะลอวัยครับ เป็นคลินิกนะครับต่อไปก็อาจจะพัฒนาเป็นโรงพยาบาลนะครับเรามีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยนะครับ ได้รับใบอนุญาตถูกต้องจากกระทรวงสาธารณสุขครับ ในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะก้าวไปสู่เรื่องสเต็มเซลล์ เรื่องกัญชานะครับ ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง anti aging นะครับ การชะลอวัยและ regenerate การย้อนวัยนะครับ5ออกครบ ไม่ได้ดีกว่านี้หรอกครับ ผมออกมาจาก ศาลาเล็กๆที่มีความหมายอย่างยิ่งเลยที่นี่ผมเรียกว่าชีวาโคซี่ครับ ที่นี่เป็น ครัว แบบเปิดครับ อยู่ดีแล้วต้องทานอาหารดีด้วยครับ ที่นี่เราทำชีสเองครับมอสซาเรลล่าชีส เราทำพิซซ่าที่ยอดเยี่ยมเรามีสเต็กนะครับ มีเชฟ ระดับเซเลบนะฮะหลายท่าน ก็มา สอนเราทำอาหารที่นี่ครับ ก็ถึงพร้อมครับ แต่5 อไม่พอครับ เพราะว่าเราฝันที่จะเป็น Blue Zone จากที่ของโลกนะฮะ Blue Zone คือสถานที่ที่คนมีอายุเฉลี่ยเกิน100 ปีครับ ในเอเชียก็ที่โอกินาวานะครับ เราฝันว่าเขาใหญ่เนี่ยจะเป็นแหล่งที่6นะครับ เราจะเป็นต้องสร้างระบบนิเวศอีก 6 ระบบเพื่อรองรับนะฮะระบบที่ 1 คือชีวา Sanctuary ที่เป็นคอนโดมิเนียมฮะ ตอนนี้เราเปิดโซนใหม่ Exclusive Zone นะครับ เป็นโซนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เป็นโซนที่สวยที่สุดนะครับ ซึ่งเราจะเปิดเป็นทางการเนี่ย ในวันที่ 5 ธันวาคมเป็นมหาฤกษ์ของเรานะครับ ส่วนที่2ชีวออร์แกนิก้าซึ่งเป็น ระบบนิเวศที่ 2 เป็นแปลงผักออร์แกนิกนะครับ เราปลูกทุกอย่างที่เราทานได้ แล้วเราทานทุกอย่างที่เราปลูกได้ครับ มีพี่ไก่อารมณ์ดี พี่ม้าอารมณ์ดี พี่แกะอารมณ์ดี พี่ปลาอารมณ์ดี บรรดาพืชผัก สวนครัว อารมณ์ดีครับ ที่นี่ไม่ปลอดสารพิษ 100% ครับ ระบบนิเวศที่3นะครับ เป็น เชียวเวชนะเชียวเวชนี่ข้างหลังผมเนี่ยครับ เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชะลอวัยนะครับ ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยอยู่ที่นี่ครับ ระบบนิเวศที่ 4 ก็คือชีวา ปายวีนะฮะเป็นรีสอร์ทสไตล์ Terrace and Cottage ระบบนิเวศที่ 5 ที่เราจะเร่งให้เสร็จนะฮะภายในเดือนธันวาคมเนี่ยครับ ผมเรียกว่าชีวาคันทรีคลับเป็นโรงแรม boutique hotel ขนาดเล็กๆครับ เราการันตีว่า เราจะมี อาหาร 24 ชั่วโมงนะครับ มี cafeteria นะครับ แต่หลังจากที่เราเดินไปถึงระบบที่ 5 เนี่ย ผมค้นพบว่าบางอย่างหายไปนะครับ เราก็เลย ค้นพบนะฮะเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้ว เราเรียกว่าชีวา Legend นะฮะชีวา Legend เนี่ย เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับ ผมว่า เป็นหัวใจสำคัญฮะ Legend แปลว่าตำนานครับ ผมได้ใช้เวลาหลายเดือนเลยนะครับ ในการคิดชีวา Legend ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า กว่าจะก่อร่างสร้างรูป เป็นระบบนิเวศที่ 6 เนี่ย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศชีวาทั้งหมดเนี่ย มันคืออะไรและมันสำคัญยังไงครับ แค่คิดก็ตื่นเต้นครับชีวา Legend นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ที่ทำงานของผมครับ ที่เราคิดชีวา Legend เราคิดกันที่นี่ครับ มีความเชื่อทางด้านศาสนาพุทธบอกว่า ศีละสมาธิและปัญญาครับ ความคิด ที่เป็นอะไรที่มันสร้างสรรค์มากๆเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นภายใต้ ความสุขสงบอย่างเงี้ยครับ ชีวา Legend จะมีแนวคิดหลักๆอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกผมเรียกว่า Serenity คือความสุขสงบสันติดูรอบตัวผมเนี่ย ผมเรียกที่ว่าเป็นวงออเคสตราวงใหญ่เลย ของต้นไม้ครับ มี conductor นะครับ มีเครื่องดนตรี หลายสิบหลายร้อยชิ้นนะฮะ แต่ทุกชิ้นเนี่ยกำลังให้ออกซิเจนกับผมนะครับ สมองเราปลอดโปร่งมากที่นี่ครับ ทีมงานเราปลอดโปร่งมากที่นี่ Serenity คือสุขสงบสันตินะครับ และส่วนที่2เนี่ย ผมเรียกว่า nostalgia nostalgia คืออะไรครับ คือ เยาว์วัยแสนสุขครับ คือการหวนหาของดีอยู่ในบ้าน ในอดีตครับ อาคารที่นี่สังเกตดูนะฮะ เราเหมือนกับต้นไม้ที่มีรากแก้วครับ เราจะไม่ทำอะไรที่ผิดแผกไป จากรากของเราครับ ตัวอาคารก็ humble อ่อนน้อมถ่อมตน เรียบง่ายงามง่ายครับ สร้างง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ เราต้องการอยู่100 ปีครับ อาคารได้100 ปีเหมือนกันครับ คำถามที่คลาสสิกคือ แนวคิดการอยู่100 ปีไปจากไหน ผมเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับของ ดรแดนบิลเดอร์ท่านเป็นนักวิจัย ระดับโลกเลยครับของ National Geographic ทำการศึกษาทั่วโลก แล้วค้นพบว่า 5 แห่งในโลกนะฮะ ประหลาดมากเลยมีอายุเฉลี่ยเกิน 100 ปีนะครับ ในเอเชียก็มีที่โอกินาวา ผมบินไปญี่ปุ่น ไปดูว่า อะไรล่ะคือความลับเขาเรียกน้ำพุแห่งชีวิตนะฮะทำให้คนอยู่เกิน100 ปี เราค้นพบอะไรมหัศจรรย์มากครับที่นู่นนะครับ เขาเรียก power nine นะครับ 9 ข้อ เราเอา 9 ข้อเนี่ย มาปรับประยุกต์ใช้ เกิดเป็นระบบนิเวศของชีวาที่นี่ครับ เหตุผลง่ายๆฮะคำถามง่ายๆผมก็ถามตัวเองฮะปีนี้ผมจะ 59 จะย่าง 60 แล้ว คำถามคือ ทำไมผมต้องมีอายุเฉลี่ยเกิน100 ปี ค้นพบคำตอบง่ายเหมือนกันนะครับ ผมแบ่งคนไป3กลุ่มจริงๆ4ครับ กลุ่มที่1คือ Baby Boomer นะครับ ยุคคุณพ่อคุณอาผมยุคสงครามโลกนะครับ กลุ่มที่2เนี่ย Gen X Generation X Gen X เนี่ย จะมีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปนะครับ เกิดราวๆพ.ศ. 2500 2400 กว่าๆเนี่ยครับ Gen X คือกลุ่มผมนะครับ ประเทศไทยมี Gen X อยู่ประมาณ 10 กว่าล้านคนนะครับ กลุ่มที่ 3 คือ Gen Y Gen Y คืออายุ 45 ปีลงมา ถึง 25 ปี แล้วกลุ่มสุดท้ายคือ Gen Z อายุ 25 ปีลงมาครับ Gen X ในปัจจุบันนะครับ สังคมเศรษฐกิจการเมืองซึ่งอ่อนไหวขนาดนี้ครับ นะมีทั้งโควิด มีทั้ง PM 2.5 มีทั้งน้ำท่วม มีทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ Gen X ต้องแข็งแรงครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นแก่น เป็นแกน เป็นรากแก้วให้ลูกหลานนะครับ เพราะ Gen Y ไม่ได้ผ่านวิกฤตเท่าผมนะฮะผมผ่านวิกฤตมา 5 ครั้งแล้วในชีวิตผมนะฮะ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะฮะผมผ่านจอร์จโซลอสมาแล้วค่าเงินบาทนะครับไปเล่าให้อายุ 30 40 ฟังไม่เข้าใจครับว่าวิกฤตค่าเงินบาทรุนแรงแค่ไหนนะ เราเห็นว่าหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้น Gen X ก็จะเป็น คนที่มีหัวใจอ่อนเยาว์ เฝ้าดูและคอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ Gen Y ที่อายุ 25 ถึง 45 35 เนี่ย วันหนึ่งเขาโตขึ้นเป็น Gen X แทนผม แล้วผมก็จะโตขึ้นไปนะครับ สังคมขาดเขาไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นพี่เลี้ยงประคองนะครับ ร่มโพล่มไทรให้เขาครับ เหมือนต้นสาระต้นนี้ครับ เป็นร่มโพล่มไทรให้บ้านหลังนี้นะครับ สุดยอดเลย เพราะฉะนั้นแนวคิดอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำความฝันของเราข้างหน้าผมเนี่ยครับ รอบบึงน้ำเนี่ยครับ ผมเรียกว่าชีวาเลเจนด์ เป็นวันวานที่ยังหวานชื่นนะครับ เป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งดนตรี ทั้งบทกวี ทั้งศิลปะ ทั้ง Art of Living อาหารการกินนะครับ การแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ภาษานะครับ เกี่ยวที่นี่ครับ เพลงเก่าๆนะที่ยังมีคุณค่าอยู่นะฮะเราจะมา cover ใหม่นะครับ เพลงสุนทราภรณ์นะครับ เพลงสุเทพวงศ์กำแหง เพลงชรินทร์ธนาคร หรือท่านชอบเพลงสากลก็ จอห์นเดนเวอร์นะครับ อิริคแคลปตันนะครับ พวกนี้งดงามครับ เป็นบทกวีนะครับ
ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ 1,590,000 บาท จองด่วนวันนี้เพียง 799,000 บาทเท่านั้น การันตีเงินปันผลในอัตราร้อยละ 6%ต่อปี ช่วงอายุสัญญาครั้งละ 3 ปี เป็นระยะเวลา 6 ปี ด้วยตามเงื่อนไขของบริษัท การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง 45 นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียง 1 ชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร 081 421 8323
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยอะไรครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก